ครับโดนโดนโดน กดกล่องกับท่าน โดนอีกแล้ว เอา นึกว่าไอ้นิน ไอ้ช่อนครับไอ้ช่อน นึกว่าไอ้นินนึกว่าไอ้โดไอ้โดนี่ว่า ไอ้โดปอก ดูในน้ำมันใหญ่เถอะเว้ย มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว โดปอกครับ โดปอกครับมาแล้วแต้มแรก ดีครับพี่น้องผม นี่ผ้า ออกไม้อ่างคือเก่าครับ มาไม้อ่างคือเก่า แต่ว่าเปลี่ยนไม้ ใหญ่หมอง ติดตามครับมันเห็นมีแจ็คแสบมีตัวยังไงให้ชมบ่ ตามครับขอเก็บปลากันครับ โอ้ กว่าจะยิงโดน โดนแล้วครับโดนแล้วย้ายมาหมายเดิม ย้ายมาหมายเก่า ไปเมื่อกี้ปลาว่าขึ้นกับไม้นั่น โอ้ย กดกล้องว่าทันเลย ยิงเป็น4 ที 5 ทีกว่าจะโดนเลย มาแล้วมาแล้ว ยังไม่ทันได้ช็อตยิงเลยนี่ มาหลายคนก็ครับมันนี่ หน้าเพิ่นมายิงปลากัน วันนี้มาหาหมู่บ้านหก <laughs> ครับหมานหมาน ตามต่อครับ โดนไหมเนี่ย มันสายวิ่งวิ่ง ไม่โดนอีกแล้ว โอ้ พลาดบ่อยเว้ยวันนี้ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วต้องใส่ซ้ำฝาองค์สินะแม่เว้ยนั่นจะยิ่งถึก <laughs> มาใส่แน่นอนมันยิ่งบ่ถึก อ้าวอ้าว อย่าว่าหลุดนะอ๋อยังอยู่เว้ย อย่าพันลูกอย่าพันอย่าพันออกมาออกมา ออกมา โอ้ยพัน ออกมา เออหลุดมา มาออกมา ออกมาออกมาออกมา เกือบบ่ถึก เกือบบ่โดนปลา แต้มแล้วครับ เอา เก็บปลากันครับ ตามต่อครับ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว ปลาแกโดนแล้วครับฝั่งนู้นน่ะ ตัดยางไหมหมานหมานหมาน โดนไหมทีนี้ อยู่ลึกลึก ยิ่งเห็นคนยิ่งลงลึก ไม่โดนอีกแล้ว มาหลายตัวเกินวะยิงไม่โดน โอ้พลาดบ่อยเว้ย โอ้ ไม่โดน พลาดอีกแล้ว มาแล้วมันตัวน้อย ครับ ในเวลากลับแล้วครับ ปลาเงียบแล้วในเวลากลับแล้ว นี่3 แต้มครับโดนหนึ่งนี่สอง นี่ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ